จะไปวันเดียวเหรอ
กี่วันเนี่ยไปกี่วัน
ห้า
5 วันนั้นมันชุดเดียวเองนะ
บายบาย
ก็ไปเอามา
เอาในตู้มาอีก
ไปกับใคร
ไปกับลุง
แล้วไปกับลุงแล้วงองแงเขาไม่เอานะ ไม่ใช่ลูกเขาอ่ะ
อาทิตย์นึงนะไปอยู่อาทิตย์นึงนะ
โอเค
แล้วสองชุดไม่พอหรอกนะ ไปอาทิตย์นึงอ่ะ7 วันอ่ะก็ต้อง7ชุดอ่ะ
เจ็ดนะแผ่น
มันได้กี่ชุดแล้วน่ะ
ห้า
นับดูก่อนดิเอาไหนไหนชุดที่หนึ่งอยู่ไหน
หนึ่ง สอง
เสื้อกับกางเกงเขาเรียกว่าหนึ่งชุด เสื้อพร้อมกางเกงอ่ะเขาเรียกว่าหนึ่งชุดนั่นแหละหนึ่งชุดชุดที่หนึ่งได้ละ1 วัน เอาต่อไปอีกหนึ่งชุด อยู่ไหนเสื้อกางเกงอันนั้นอะไรยัดลงไปคืออะไร
กางเกง
ไหนดูดีๆก่อนดิกางเกงหรือเสื้อหยิบไปเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย กางเกง
กางเกงหนึ่งแล้วเสื้ออยู่ไหน
แล้วก็อยู่ในนี้
เอามันก็ชุดเดียวอยู่อ่ะมันก็ต้องมีชุดใหม่ดิ
ก็เอาหมดเลยอ่ะ
ไม่มันได้แค่กางเกงสองตัวเองน่ะ
เหรอ
ปากโอ้โหเจ็บก็เจ็บ ห้าชุด
ฮะ
5 วัน
จะไปอยู่กับป้า5 วันต้องมีห้าชุดนะลูก
อย่างนี้เหรอ
หนูครบกี่ชุดแล้ว
เออนั่นหนึ่งชุดแล้วไปเอามาอีกสี่ชุด อืม
กางเกงใน
เอาชุดว่ายน้ำไปด้วยเผื่อไปเล่นน้ำ
ไม่ไป
อ๋อไปเก็บทำไมอ่ะ
เอาไปเก็บทำไม
ก็ได้หนึ่งชุดแล้วอ่ะได้ชุดนึงแล้วอ่ะไปเก็บทำไมอ่ะใส่กระเป๋าไว้ดิ
มาใส่ เอามาใส่
แล้วก็ไปเอาในตู้มาใส่อีกสี่ชุด
เออ เออแล้วก็ไปเอามา
เอาในตู้มาอีกลูก
เสื้อกางเกง
งงแล้วใช่ไหม
หยิบมา
งงแล้วใช่ไหม ลงไว้แผ่นดิน ก็ต้องกิน เดี๋ยวต้องกิน
อันนั้นอะไร
กางเกง
เสื้อหาเสื้อมาด้วย
เสื้ออยู่ไหมนี้
หาเสื้อมาเสื้อหล่อๆเสื้อเก่าๆไม่เอานะแต่เสื้อใหม่ๆนะเสื้อหล่อๆนะ
น้าห้อยอยู่น่ะ
เอาเสื้อนี่
อะไรก็เอามาหยิบมา
กางเกงได้ไปสอง
ผ้าเช็ดตัว กางเกงใน
ไหน
ไหนไหนผ้าเช็ดตัวแผ่นดินนั้นอยู่ไหน
อยู่ไหน
ไม่ไปเหรอจะไปแล้วเนี่ย
ตรงนี้
ดูของดิมันเละเกะกะ
ก็อยู่นี่ไง
เออ เอาดูดิใส่ให้มันได้ เอาผ้าเช็ดตัวได้แล้วชุดหนึ่งชุดแล้วเอามาชุดอีกสี่ชุด โอ้เต็มกระเป๋าซะละมั้ง
หลอกให้คนร้องไห้เด้อ
ไม่รู้ล่ะ ไม่รู้ล่ะ แล้วเว้ย
แม่ มาเบิ่งลูกไป
อะไรนะ
แม่มาเบิ่งลูกไป
แม่มาเบิ่งลูกไพ่
แม่มาเบิ่งลูกไผ่
พ่อแม่ผมบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่
แล้วกางเกงสองอันนั้นคืออะไร จะไปวันเดียวเหรอ
กี่วันเนี่ยไปกี่วัน
ห้า
5 วันนั้นมันชุดเดียวเองนะ
บายบาย
อ๋อ มีชุดอยู่บ้านนู้นใช่ไหม
บายบายพ่อกับแม่บายบายพ่อกับแม่
เอาบอกเขาดีๆกัน
โอ้ ย
ร้องไห้แล้วไปดูนี่ไปกอดแม่บายบายแม่กอดแม่ไป
ไปบอกแม่ดิ
แม่จะคิดถึงนะถ้ามันดินไปอ่ะ
ไปบอกแม่ดิ
คิดถึงเลย
แม่
เอาไปอยู่หรือ จะไปอยู่หรือ
ใช่
ไปกอดแม่บายบายแม่ซะ
อุ๊ยแม่ก็คิดถึงสิตอนกลางคืน
กอดกอดแม่ก่อนกอดแม่
ตอนกลางคืนแม่จะกอดใครอ่ะแม่จะหยอกใครพ่อก็ไม่ชอบหยอกแม่จะหยอกกับใคร
อยากเครื่องก่อนนั่นน่ะ
พี่มังกรก็ไปด้วยไม่มีใครอยู่นี่มีแค่ยายแค่แม่กับพ่อเอง แผ่นดินจะทิ้งไปเหรอ
ยังจะไปเลย
ไปเลยไม่กลับมาเลยเหรอ อุ้ยแม่รักไม่คิดถึงเลยเหรอ
ได้
อุ้ยทำไมใช่ล่ะ
ผมไม่คิดถึงพ่อกับแม่หรือ
อ่ะบายบายแม่ซะกอดแม่อ่ะกอดแม่ก่อนไปอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องไปหรอกเนาะ
อยากไป
เห็นคือจัง
แปรงสีฟันอยู่ไหนอะได้ยัง แปรงสีฟันอยู่ไหนอะ
ฮะ
แปรงสีฟันเอาหรือยัง
พ่อไป
แม่
แปรงสีฟันเอาหรือยัง
พ่อต้องทำงานอยู่ดีไหม
ขอถุงหน่อย
ลูกเพิ่งอยู่กับป้ากับลุงนะ
แปรงสีฟันเอาหรือยัง
เอาแล้ว
อยู่ไหน
เอาแล้ว
อยู่บนนู่น
รับปากส่ง
มั่วจะไปเอาแปรงสีฟันก่อน
เลย
จะไปด้วยของก็ไม่ครบเลยชุดก็ไปชุดเดียวเองอะ
ขอตามกลับนะ
เอาเลย
5 วันน่ะ
ถ่ายหรือยังอ่ะถ่ายรูป
5 วันก็5 วันเลย
5 วันมีชุดเดียวเองไง
เชอรี่
อย่างนี้อ่ะ5วัน
5
แฮมเบอร์เกอร์
อย่างนั้น
นิ้ว
ให้อย่างนี้
เออ
แอปเปิ้ล